สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการสร้างเพลย์ลิสต์ให้กับวิดีโอ ของเรานะครับวิดีโอ YouTube นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ท่านผู้ชมนะครับออกไปจากช่องหรือว่า Channel ของเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะทำให้ดู อันนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ทำวิดีโอ YouTube สร้างรายได้นะครับ สมมติว่าท่านผู้ชมนะครับ มี สมาชิกนะครับที่เข้ามา Subscribe นะครับ หรือว่าเป็น สมาชิกของช่องของเรานะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับ
เขาจะดู YouTube นะครับช่องนี้
วันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้ง
ใช่ไหมครับ มันก็จะมีคำเตือนขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ
แอปพลิเคชันตัวใหม่ของ Good Top Up นะครับ
นี่ครับ
คนที่เป็นสมาชิก GS นะครับหรือว่า
แล้วก็จะมี playlist ที่เราสร้างเอาไว้
G1 ขึ้นไปสามารถติดตั้งโปรแกรมนี้ได้นะครับแอปพลิเคชันนี้จะเวลาเติมเงินไม่ต้องใส่
เนื้อหาก็ มันก็จะเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ
รหัสความปลอดภัยนะครับ ก็คือสะดวกขึ้นนะครับ
อันนี้ก็คือ
เห็นไหมครับผมจะมีตอนนี้จะมี GS
เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ เรามาดูวิธีการทำเลยดีกว่า อย่างสมมุติ เราจะทำไอเนี้ยตัวขยาย Wi-Fi ใช่ไหมครับ ให้คนเข้ามาดู วิดีโอช่องนี้แล้ว ไม่จากไปจาก Channel ของเรานะครับ แล้วก็คลิกไปที่แก้ไขนะครับ มันจะมีเมนูด้านบนนะครับ ให้เลือกคำว่าการ์ดนะครับ อันนี้ผมจะทำไว้แล้ว3 playlist นะครับ ก็จะมี ถ้าท่านผู้ชมเปิด ช่องที่1ลืมปิดเสียงนะครับ สมมติว่าท่านผู้ชมเข้ามาใน วิดีโอช่องของเรานะครับ ช่องเนี้ยมันจะมีคำเตือนขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ย ที่เราทำคำแนะนำไว้อันที่1มันก็จะเริ่ม เตือนตั้งแต่ เริ่มวิดีโอเลยนะครับ 00 แล้วก็อันที่2มันก็จะเริ่มแนะนำตั้งแต่5นาทีที่5 20 วินาทีนะครับ แล้วก็อันที่3มันจะเริ่มแนะนำตั้งแต่ นาทีที่15สมมติว่าเราอยากสร้างเพิ่มใช่ไหมครับ ไม่อยากให้เขาไปไหนละอยากให้เขาอยู่ในช่องของเราตลอดเลย ทุกวิดีโอนะครับเราก็คลิกที่เพิ่มการ์ดนะครับ มันก็จะมี3ลิงก์ให้เลือกนะครับ ถ้าใครมีองค์ประกอบคุณสมบัติครบ นะครับ ทั้ง3อันเนี้ยก็สามารถทำได้ แต่ผมจะทำให้ดูเป็นอันเดียวนะครับ อันแรก เมื่อกี้มันเนื้อหาเกี่ยวกับ IT ใช่ไหมการ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ใช่ปะ แล้วก็มาที่มันเกี่ยวกับ IT นะครับ เกี่ยวกับ IT ก็น่าจะเป็น ตัวนี้ละกัน อันนี้เกี่ยวกับการรีวิวกล้องนะครับ Canon ยังไม่มีจริงด้วย เห็นไหมมันจะมาโชว์ที่ นาทีที่ 13 ไม่ใช่นาทีดิ วินาทีที่ 13 เราก็เลื่อนออกห่างจาก ตัวเริ่มต้นนะ ให้อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าวิดีโอเรายาวมาก 16 นาที โอเค อันนี้มันชิดกันเกินไปใช่ไหม แล้วก็เลื่อนมันออกมา อ่ะ กระจายกันละเนี่ย มันก็จะโชว์ตามนี้เลยนะเวลาที่เรากำหนดไว้เนี่ยตามวิดีโอเนี่ย แล้วก็ท่านผู้ชม เขาก็จะไม่หายไปไหนนะครับ เราก็จะอยู่ในช่องของเราเพราะมันจะมีเพลย์ลิสต์เนี่ยให้เลือก ว่าจะดูวิดีโอถัดไปวิดีโอไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นที่ถูกใจหรือว่าน่าสนใจนะครับ เขาก็จะอยู่ใน channel ของเรา เราก็จะได้รับรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากโฆษณา ที่เขามาแปะ ตรงวิดีโอของเรานะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปเดี๋ยวผมจะดู มาดู วิธีสร้างแทรกโฆษณานะครับ ลงในวิดีโอของเราเพื่อสร้างรายได้นะครับ สำหรับการเพิ่ม เพลย์ลิสต์ให้กับวิดีโอของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ตรงนี้ เพื่อติดตามวิดีโอดีๆนะครับ ที่จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ